สวัสดีค่ะ พบกับเล็กกี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองและวันนี้นะคะ ใครที่มองหานะคะ รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ราคาประมาณแสนกว่าๆนะคะ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปเป็น Mitsubishi Lancer นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็ดูโฉมหน้าเขากันเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวไฟนะคะ โคมไฟดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้ไปเป็นคันสีขาวเลยค่ะลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปนะคะ แต่งนะคะแม็กหล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะแม็กขอบ สิบห้า ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าให้ไปทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ก็คันนี้ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะคะ ลูกค้าอ่ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าราคาก็เบาๆนะคะอ่าสำหรับในส่วนด้านท้ายนะคะ ก็สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ Mitsubishi นะคะ ตัว Lancer จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ประหยัดมากๆนะคะ เพราะเป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานแล้วนะคะ ก็จะมาตกแต่งด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้เรานะคะ ถือว่าสวยงามเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายที่เก็บสัมภาระกันนะคะ เนื่องจากคันนี้นะคะ เป็นแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีส่วนนี้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นถังแก๊สนะคะ ก็ถือว่าเก็บสัมภาระได้นะคะ ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะคะ พอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เปิดมานะคะ ภายในจะได้เป็นสีทูโทนนะคะ ก็สีดำสลับกับสีเบจนะคะ ทำให้ตัวรถดูสะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวเข้ามาถ่ายภายในกันเลยค่ะ
ภายในนะคะจะได้เป็นสีเบจนะคะ สีทูโทนนะคะ เป็นสีดำสลับกันนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ลูกค้าภายในค่อนข้างสะอาดเลยค่ะสำหรับคันนี้ได้ไปพวงมาลัย power นะคะ และที่สำคัญลูกค้าได้ไปเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ แสนกว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าใครที่หารถเก๋งนะคะ ผ่อนมากกว่ามอเตอร์ไซค์นิดนึงนะคะ มาได้เลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆเท่านั้นนะคะค่ะ แล้วก็ตัวคอนโซลกลางของเขานะคะ ก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ให้เราเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญเกียร์ออโต้เลยนะคะ ลูกค้าขับง่ายสบายเลยค่ะสำหรับคันนี้ประหยัดสุดๆนะคะ เพราะคันนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ มีในส่วนของตัวที่จุดบุหรี่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีเก๊เก็บของให้เรานะคะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัว ห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ลูกค้าก็ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งกันได้นะคะ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ น้ำมันไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ไม่มีเยิ้มแน่นอนค่ะ แล้วก็การันตีกันให้อีกรอบนะคะ รถของเรานะคะ ทุกคันเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ อันนี้รับประกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมราคากันเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวย้ำรุ่นกันให้อีกรอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Lancer นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ได้ไปเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า และสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่ดูวิดีโออันนี้นะคะ ราคานี้เราไม่ขายแน่นอนค่ะ ลดไปให้ลูกค้าถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเบาๆนะคะ ลูกค้า สามพัน กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าใครที่มองหานะคะ รถไว้ใช้งานนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ผ่อนนิดเดียวเองค่ะลูกค้า พอๆกับมอไซค์นะคะ ลูกค้า ใครสนใจยังไงนะคะ walk in เข้ามาที่ร้านเราได้นะคะ ร้านเราอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เสรีไทยซอย หกสิบสี่ หรือจะมาตามลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ สนใจยังไงก็เข้ามาแวะเวียนชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ